สามสัญญาณที่บอกคุณว่ายังไม่ควรมีคู่ชีวิตนะครับ หนึ่ง ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะยังคบกันไม่นานพอ ไม่ได้ลงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานๆ ทำให้ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นอย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ชัดเจนแบบนี้ก็คิดให้ดีก่อนนะครับ ข้อสองครับ ลืมรักครั้งเก่าไม่ได้ ถ้ายังลืมไม่ได้ก็ควรอยู่คนเดียวไปก่อนนะครับ สงสารคนที่เข้ามาใหม่ในชีวิตของเราเปล่าๆนะครับ ถ้าคุณลืมได้แล้ว พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ค่อยเปิดใจรับรักครั้งใหม่นะครับ ข้อที่สามครับ ชอบเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ การเป็นผู้รับฝ่ายเดียว อาจทำให้ความสัมพันธ์ไม่พัฒนานะครับ เพราะถ้าเรารักใครสักคน เราควรเป็นผู้ให้บ้างนะครับ ไม่ใช่คอยแต่จะรับอย่างเดียวนะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ?